อุโมงค์ใต้น้ำขนาดยักษ์ที่เสร็จภายใน หนึ่งร้อยสิบ วัน นี่ไม่ใช่โครงการขนาดเล็ก แต่คืออุโมงค์เจินอันหวังเหอ อุโมงค์ลอดแม่น้ำเหลืองที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางกว้างถึง สิบเจ็ด เมตร ฝังลึกลงไปใต้ดินกว่า สามสิบ เมตร ขนาดใหญ่พอให้รถวิ่งได้สองชั้น ฝั่งละ หก เลน และมันใหญ่พอที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า อุโมงค์ที่ขุดเสร็จเร็วที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับขนาดระดับนี้ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสถิติ ลองจินตนาการดูว่าเมืองที่มีคนกว่า เก้าจุดสี่ ล้านคนอย่างเมืองจีหนาน ถูกแม่น้ำเหลืองไหลพาดผ่าน ถูกแบ่งเมืองออกเป็นสองฝั่งคือเหนือกับใต้ และสะพานข้ามแม่น้ำก็มีไม่กี่แห่ง ทำให้รถติดหนักในช่วงเวลาเร่งด่วน คนเสียเวลาไปหลายชั่วโมงในแต่ละวัน และยิ่งไปกว่านั้น แม่น้ำสายนี้ไม่ใช่แม่น้ำธรรมดา มันได้ชื่อว่าเป็นแม่น้ำแห่งความโศกเศร้าของคนจีน เพราะมันคือแม่น้ำที่เคยฆ่าชีวิตผู้คนไปนับล้าน จากภัยพิบัติน้ำท่วมครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ บางปีกระแสน้ำเปลี่ยนทิศอย่างฉับพลัน สะพานถล่มลงทั้งเส้นในชั่วข้ามคืน การสร้างสะพานเพิ่มอาจไม่ใช่คำตอบ และนั่นคือเหตุผลที่จีนต้องเลือกเส้นทางใหม่ เส้นทางที่ปลอดภัยกว่า แม่นยำกว่า และเร็วกว่า จึงไม่ใช่แค่ว่าอุโมงค์นี้ใหญ่ขนาดไหน แต่คือจีนทำได้อย่างไร ถึงขุดเสร็จในเวลาแค่ หนึ่งร้อยสิบ วัน คำตอบของคำถามนี้เริ่มต้นจากปัญหาของแม่น้ำเหลืองเอง ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา มันสร้างน้ำท่วมครั้งใหญ่จนกลายเป็นหนึ่งในหายนะทางธรรมชาติที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ น้ำหลากเปลี่ยนทิศอย่างรวดเร็ว ซัดพังบ้านเรือน เมืองทั้งเมืองจมหายไปกับสายน้ำ และเมืองจีหนาน เมืองหลวงของมณฑลซานตง ก็ตั้งอยู่ตรงจุดที่แม่น้ำเหลืองไหลผ่านพอดี เมืองนี้มีประชากรกว่า เก้าจุดสี่ ล้านคน แต่อยู่คนละฝั่งของแม่น้ำ การข้ามระหว่างเหนือกับใต้ จึงเป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ที่ผ่านมาการข้ามแม่น้ำเหลืองพึ่งพาสะพานเป็นหลัก แต่สะพานที่มีอยู่เพียงไม่กี่แห่ง ไม่สามารถรองรับปริมาณรถมหาศาลในชั่วโมงเร่งด่วน และยิ่งไปกว่านั้น ในวันที่น้ำเชี่ยวจัดหรือหมอกลงหนา การปิดสะพานเพราะความปลอดภัย จึงไม่ใช่เรื่องแปลก สะพานจึงอาจไม่ใช่คำตอบที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเมืองนี้ จีนจึงเลือกวิธีที่ท้าทายกว่า นั่นคือการขุดอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำ เพราะถ้าเจาะลึกลงไปใต้แม่น้ำ ไม่ว่ากระแสน้ำจะรุนแรงแค่ไหน มันก็จะไม่กระทบกับโครงสร้างอุโมงค์ด้านล่าง และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของอุโมงค์เจินอันหวังเฮ่อ โครงการที่กำลังจะเปลี่ยนวิธีเดินทางของทั้งเมือง และกำลังจะเปลี่ยนมาตรฐานของการขุดอุโมงค์ใต้น้ำทั้งโลก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองจีหนานไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่นี่ วันนี้เทคโนโลยี tbm กำลังกลายเป็นหัวใจของการขยายเมืองใหญ่ทั่วโลก เพราะอุโมงค์ใต้ดินไม่ใช่แค่เส้นทางสำหรับรถยนต์หรือรถไฟอีกต่อไป แต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้เมืองเติบโต โดยไม่ต้องแย่งพื้นที่บนดินกับผู้คนหรือธรรมชาติ ที่อเมริกา The Boring Company ก็กำลังพัฒนาอุโมงค์ขนส่งความเร็วสูงด้วย tbm ใต้ดิน แม้ว่าไฮเปอร์ลูปเต็มรูปแบบจะยังเป็นแผนในอนาคต แต่เทคโนโลยีขุดอุโมงค์ของโครงการนี้ได้เริ่มต้นใช้งานจริงในลาสเวกัสแล้ว ส่วนในอังกฤษ Thames Tideway Tunnel ถูกขนานนามว่าเป็น super sewer ที่จะช่วยป้องกันน้ำเสียไม่ให้ไหลลงแม่น้ำเทม และในสิงคโปร์รวมถึงอีกหลายประเทศในเอเชีย รถไฟฟ้าใต้ดินเส้นทางใหม่ๆ ก็เลือกใช้ tbm เป็นเครื่องมือหลัก สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ยุคของการระเบิดภูเขา หรือการขุดเปิดหน้าดินแบบเดิมกำลังจะจบลง และกำลังถูกแทนที่ด้วยการเจาะใต้ดินอย่างแม่นยำ ปลอดภัยและควบคุมได้ทุกขั้นตอน อุโมงค์ jinan huanggang จึงไม่ใช่แค่โครงการของจีน แต่มันคือภาพตัวอย่างของสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองใหญ่ทั่วโลก แต่ถ้าจะทำแบบนั้นจริง ๆ มันต้องเจอกับอะไร และถ้าจะขุดอุโมงค์ลอดใต้แม่น้ำที่ไหลแรงที่สุดสายหนึ่งในโลก จะขุดอย่างไร เพราะนี่ไม่ใช่การเจาะอุโมงค์ธรรมดา ต้องขุดลึกลงไปใต้ดินกว่า สามสิบ เมตร ต้องฝ่าชั้นดินเหนียวดินทรายและแรงดันน้ำมหาศาลที่พร้อมจะซึมเข้ามาทุกเมื่อ ถ้าใช้วิธีระเบิดหินทีละช่วง หรือขุดด้วยเครื่องจักรขนาดเล็ก โครงการนี้อาจต้องลากยาวไปเป็นปีหรืออาจเป็นสิบปี แต่จีนเลือกอีกทาง พวกเขาใช้ shanhe tbm เครื่องเจาะอุโมงค์ยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับภารกิจนี้ เครื่องนี้สูงเท่าตึก ห้า ชั้น หนักเท่าช้าง ห้าร้อย ตัว หัวเจาะด้านหน้ากว้างถึง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร หรือเทียบได้กับรถบัส สิบหก คันจอดเรียงต่อกัน ใหญ่ขนาดนี้ ทีมช่างสามารถเดินเข้าไปตรวจสอบการทำงานภายในเครื่อง ได้เหมือนเข้าไปในตึกขนาดย่อม และนั่นทำให้การซ่อมบำรุง และควบคุมคุณภาพทำได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องหยุดเครื่องกลางทาง แต่สิ่งที่ทำให้ shanhe tbm แตกต่างจากเครื่องจักรขนาดยักษ์ทั่วไป คือมันไม่ได้แค่เจาะ แต่ยังติดตั้งโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กไล่ไปพร้อมกับการขุดในทุกๆก้าวที่มันเดินหน้า ลดความเสี่ยงที่ดินจะยุบตัวและป้องกันแรงดันน้ำจากภายนอกได้ในทันที ในแต่ละวัน shanhe tbm สามารถขุดทะลุใต้แม่น้ำเหลืองได้ไกลถึง ห้าสิบเก้า ฟุต ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่สำหรับเครื่องเจาะขนาดใหญ่ระดับนี้ การขุดอุโมงค์ใต้แม่น้ำ ปกติอาจต้องใช้เวลาหลายปีในอีกหลายประเทศ แต่ jinan huanggang tunnel กลับปิดงานในส่วนที่ลอดใต้น้ำได้สำเร็จภายในเวลาเพียง หนึ่งร้อยสิบ วัน ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากขนาดของเครื่องจักรเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการวางแผนอย่างแม่นยำ และการควบคุมกระบวนการก่อสร้างในทุกขั้นตอนอย่างใกล้ชิด แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่โลกเคยเห็นเครื่องเจาะอุโมงค์ขนาดยักษ์แบบนี้ ในวงการก่อสร้างใต้ดินมีเครื่อง tbm ระดับตำนานหลายตัว ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อภารกิจขนาดใหญ่ไม่แพ้กัน หนึ่งในนั้นคือ bertha เครื่องเจาะอุโมงค์ใต้เมืองซีแอตเทิลสหรัฐอเมริกา เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบเจ็ดจุดห้า เมตร เท่ากับ shanhe tbm ของจีน แต่ bertha ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะขุดอุโมงค์ระยะทางเพียง สองจุดเจ็ด กิโลเมตรสำเร็จ แถมยังต้องหยุดขุดกลางคันถึง สอง ปีเต็ม เพราะเจอสิ่งกีดขวางใต้ดินที่ไม่มีใครคาดคิด และการซ่อมหัวเจาะก็กลายเป็นภารกิจที่ยากพอๆกับการสร้างอุโมงค์เอง ทีมงานต้องยกหัวเจาะขนาด สองพัน ตัน ขึ้นมาบนผิวดินเพื่อเปลี่ยนใบมีดก่อนที่จะกลับไปขุดต่อได้ อีกหนึ่งยักษ์ใหญ่คือทูนมุนเช็คแลบก๊อก tbm ในฮ่องกง ขุดลอดใต้ทะเลลึกกว่า สามสิบ เมตร เพื่อเชื่อมต่อเมืองกับสนามบินนานาชาติ เส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่า shanhe tbm เล็กน้อย แต่โครงการนี้ก็ใช้เวลาหลายปีเช่นกัน เพราะต้องรับมือกับแรงดันน้ำมหาศาลใต้ทะเลที่ซับซ้อน หรือ martina tbm ในอิตาลี หนึ่งในเครื่องเจาะ hard rock tbm ที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ทำงานเจาะภูเขาหินแข็งในโครงการทางด่วน เอ วัน ระหว่างโบโลญญาไปยังฟลอเรนซ์ ที่ต้องเจอกับภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยความชันและชั้นหินที่ขุดยากที่สุดประเภทหนึ่งในโลก โครงการนี้กินเวลาหลายปีเช่นกันกว่าจะแล้วเสร็จ แม้เครื่องเหล่านี้จะเป็นสุดยอดของวงการก่อสร้างใต้ดิน แต่สิ่งที่ shanhe tbm แสดงให้โลกได้เห็น ไม่ใช่แค่เรื่องของขนาดหรือกำลังของเครื่องจักร มันคือความเร็วที่เกิดจากการวางแผนอย่างแม่นยำ การออกแบบเครื่องให้เหมาะกับชั้นดินจริงในพื้นที่ และการควบคุมคุณภาพในทุกๆขั้นตอน โดยไม่ปล่อยให้ปัญหาเล็กๆกลายเป็นวิกฤต สุดท้ายแล้ว ไม่ใช่เครื่องใหญ่แค่ไหน แต่คือจะใช้เครื่องนั้นอย่างไรให้ดีที่สุดต่างหาก ในโลกของวิศวกรรม เวลาคือหนึ่งในต้นทุนที่แพงที่สุด อุโมงค์ขนาดยักษ์แบบนี้ในหลายประเทศอาจต้องใช้เวลาก่อสร้างนานนับปี บางแห่งลากยาวไปเป็นสิบปีกว่าจะขุดทะลุ กว่าจะติดตั้งโครงสร้างครบสมบูรณ์ แต่ jinan huanggang tunnel ในจีน เลือกจะเร่งเวลาลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบ วัน โดยไม่ลดทอนความปลอดภัยหรือมาตรฐานของโครงการแม้แต่น้อย และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความเร็ว แต่มันคือตัวอย่างของการวางแผนที่แม่นยำ การควบคุมโครงการอย่างเป็นระบบ และการใช้เทคโนโลยีแบบรู้จริงไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎี อุโมงค์แห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่เส้นทางใหม่สำหรับเมืององจีหนาน แต่มันคือเส้นเลือดสำคัญที่เชื่อมเศรษฐกิจของทั้งสองฝั่งเมืองเข้าด้วยกัน ช่วยลดเวลาการเดินทาง ลดต้นทุนโลจิสติกส์ และเปลี่ยนชีวิตของผู้คนหลายล้านคนในทุกๆวัน ในขณะที่โลกกำลังมองหาเส้นทางใหม่ เพื่อแก้ปัญหาการขนส่งในเมืองใหญ่ จีนแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้แข่งกันแค่ใครจะสร้างใหญ่กว่า แต่กำลังแข่งกันที่ใครจะสร้างได้เร็วกว่า และคิดเผื่ออนาคตกว่า jinan huanggang tunnel จึงไม่ได้เป็นแค่โครงการอุโมงค์ใต้น้ำขนาดยักษ์ แต่มันคือบทพิสูจน์อีกครั้งว่า จีนไม่ได้สร้างแค่โครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดในโลก แต่ยังเดินเกมด้วยความเร็วที่ยากจะมีใครตามทัน ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ